สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฉายหนังนั่งดูนะคะ รายการนี้นะคะจะพาทุกคนไป reaction เพลงต่างๆ หรือแม้แต่ซีรีส์ต่างๆนะคะ ที่จะ ให้ทุกคนได้รับรู้กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราได้มีเพลงใหม่ขึ้นมานะคะ รู้จักเพลงนี้กันไหมแบบ ที่ให้เธอทั้งใจ
อ่า อ่าอ่าเคยได้ยิน
เออนั่นแหละ เพลงนี้นะคะก็คือเป็นของคุณ JustmineNika นะคะ จากค่าย XOXO Entertainment หรือ XOXO Entertainment นั่นเองนะคะเพลงใหม่ชื่ออะไร
อืมเพลงมันชื่ออะไร
ก็ชื่ออะไรนะ อะไรนะ เพื่อนแบบใด
เพื่อนแบบใดโอเค
แบบใด
อะไรอ่ะ หมาเล่น
หมานี่เก่ามากเลยเนี่ย ตั้งแต่เด็กอะ
เหรอ
อะไรอะ
โอบา
อุกกาบาต แต๋วแตก
แต่เล่นเปื่อย
Spend your final days however you choose.
มีเวลาแค่7 วัน
วายเกย์เหรอ
ไม่น่าไม่น่าผ่าน
เกย์เหรอเพิ่งรู้เนี่ย
คนไหนจัสมินคนไหนนิก้า
จัสมินคนฝรั่งฝรั่งหน่อยหัวแดงนิก้า
ฝรั่งทั้งคู่เลย
เออ
เออ
หัวแดงอนิก้า หวายเกย์จริงด้วยแม่
แค่นี้ไม่พ้นเกย์จริงนะ
ช่องนี้ไม่พ้นเกย์อ่ะ
แล้ว จัสมินนิก้านี่เขาเป็นอะไรอ่ะเหมือน
เขา
แบบ
4EVE
นิวจิ๋ว
อ๋อ
4EVE มันเป็นรายการ Forever ใช่ไหม แล้วเขาก็อยู่ใน รายการนั้นอะ 4EVE Forever Young แล้วเขาไม่ได้เดย์เขาเลยได้เดย์ตรงนี้แทน
เฮ้ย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 
อ๋อเพื่อนแบบใดอุ้ยหล่อจัง ว้าย วาย TikTok ด้วยกันแม่
คือสองคนนี้มันเหมือน
เหมือน feel กามเทพเหรอ
อืม
สองคนนี้มันเหมือนหวายในรูปแบบนิวจิ๋วอะ ร้องเหมือนหวายแต่เป็นรู้ว่าเหมือนนิวจิ๋ว
อ๋อ
ใช่ จริง มีแรปต่าง
เหลืออีก3 วัน
ๆโลกจะแตกแล้วทำอะไร3 วัน
อย่างแรกปิดแฟลชก่อน ปิดแจ้งเตือนก่อนอีก3 วัน
ของกล้อง
แสงเหนือ มันจะมีที่ไหนในประเทศไทยเอา หนู
ก็โลกมันจะแตกแล้วไง
อ๋อไปเรื่อยไปเปื่อยมาก
มีปรากฏการณ์ขึ้นที่ไทยละโลกใกล้แตกจริง
สักพักหิมะตก
เหลือเออเหลือหิมะตกอันเดียว
20 ชั่วโมง อ๋อเหรอแบบว่าเล่นไปอย่างนั้น อ๋อ
เหมือนคามิคาเซ่เลยเนาะ ใช่ไหม
ก็เต็มเต็มเหมือนนั่นแหละ
เออเพลงเหมือนคามิคาเซ่เลย
ไว้เดียวกัน
อืม เดี๋ยวนี้เขาเริ่มกลับมาทำไปแบบเหมือนกามิกาเซ่แล้วอะ
เป็นเทรนด์ของ
เออ อ๋อมาดูอุกกาบาตด้วยกันว่าจะตายด้วยกันหรือเปล่าอย่างนี้เหรอ สิ้น
อ่ะบอกรักกันก่อนไหม คุณหน้านักแสดงไหม
ถ้าคนแหละน่าจะเคยเห็นผ่านๆตายแล้วนะ
อ๋อ
เลิศ
สนองพระอาทิตย์หน่อย
เออสมองพักขึ้นหน่อย
เรียบร้อย
เก๋อะ สรุปเป็นเพื่อนกันหรือว่ายังไง หรือฝันหรืออะไรต่าง
เรียบร้อย
ก็
โลกแตกแล้ว มองไม่เห็น
ๆสิ้น
จบ
โอเค
โอเค
ตามนั้น
คือโลกแตกจริง
อ่ะตบมือตบมือตบมือ
เย้
โอเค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 
เพื่อนแบบใดอยู่ในสถานะที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ
กัก
เออกักใจอีกแล้ว
กักกันอีกแล้ว
กักใจฉันไม่ได้ไปไหน
กักกันอีกแล้ว
แล้วเป็นเพื่อนแบบใดคือโทรหากันทุกวันอะแก
ๆนอนด้วยกันด้วย
เออเพื่อนแบบใดนอนด้วยกันหึเราหรือเปล่าสี่คนนี้ นี่เราโอ้ยเป็นผลงานแก้ว
อ่ะพูดถึง MV หน่อยไม่พูดถึง MV เลยเป็นไง
พูดถึง MV
เพลงติดหู
ติดหูดีนะ
ที่พูดดีว่า MV อ่ะ
เป็นแบบใด
MV เหมือนตอนเหมือนไว้เหมือนตอนปี65เหมือนตอนเรามัธยมปลายเนาะ
เออ อืม
มันจะมีความกล้องดิจิตอลมันจะเป็นเหมือนว่าฮิตๆในช่วงนั้นถ่าย MV กล้องดิจิตอลอะไรอย่างนั้นแล้วก็ฟุ้งๆหน่อยสีจะฟุ้งๆสดใสสดใสหน่อยก็
อืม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  อืม
ให้ความรู้สึกหวานๆดีก็เหมาะกับ MV เพลง feel นี้แล้วก็ JustmineNika ก็เสียงเขาก็หวานก็เป็นพอเป็นเพลงนี้มันก็ไม่เหมือนกับเพลงที่แล้วเนาะ
ใช่ จีให้เธอทั้งใจ อย่างนั้นอะ
เออ
ดีโวดีว่าต่าง
มันก็เพลงมันก็ดู
เพลงดูสบายสบายเนาะ
เออสดใสสบายๆแล้วก็ ไม่รู้นะฟังยังฟังไม่ดีแต่ว่าอาจจะมีท่อนที่ไปอยู่ใน TikTok หรือเปล่าอาจจะตามเทรนด์ก็ต้องดูกันเพราะเพลงดีนะเพลงดีรู้สึกว่า
มีท่าเต้นด้วยเพลงมีท่าเต้นด้วย
เออมีท่าเต้นอาจจะไปอยู่ใน
อีกหน่อย
ๆโอ
TikTok feel นั้น
ก็จะเต้น TikTok แหละ
้เออ
มาปากีมีอะไรพูดไหม
อ๋อเพลงก็รู้สึกว่าเก๋นะเอาใช้พอเรื่องชายชายเนาะ
อืม
ก็เป็น feel แบบว่าตามยุคนี้ดีเกย์ครองเมืองมาก
ตามยุคนี้ดิ อืม
นั่นแหละก็รู้สึกว่าอุ๊ยมีฉากลูบจีบกันด้วย
ฉากลูบจีบคือจูบ
ดูจีบ แปลด้วยแปล
ฉากจูบ
เออนั่นแหละฉากลูบจีบกันด้วยแล้วแบบว่า
ด้วย
เออไม่ค่อยเห็นเนาะ MV เขาเอาฉากลูบจีบเข้ามานะ
อืม
ก็รู้สึกแปลกดี
ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งของค่าย XOXO เนาะ
ใช่
เป็นค่ายที่ก็มาแรงมี 4EVE มีอะไรอยู่ในค่าย ATLAS
มี ATLAS 4EVE ATLAS นะคะแล้วก็จะมีนิก้า
ก็ถือว่ายังคงมาตรฐานนะก็เพลงดีต่อไป
ใช่ เพลงดีนะได้พี่แอมมาแต่งด้วยก็ได้เลยค่ะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะเพื่อนแบบใดค่ะแล้วเป็นเพื่อนแบบใด
อืม
เออเพื่อนแบบใดนะคะที่
อะไรนะ
อยู่ด้วยกันนั่นแหละเป็นเพื่อนแบบใดก็สำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะอย่าลืมกดนะคะติดตาม
อืม
Subscribe กระดิ่งกุ้งกิ้งปุงปิงปุงปิงนะคะ
อืม
<laughs> ปุงปิงปุงปิงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งดุงดิงดุงดิงต่างๆนะคะช่องเราชื่ออะไรนะ
วันนี้
LinKhun เนี่ยเลย
LinKhun Entertainment นะคะได้นะคะหรือเราติดตามชมนะคะรายการฉายหนังนั่งดูนะคะ
แล้วต่อไปจะเป็นเพลงอะไร
ตอนต่อไปจะเป็นอะไรนะคะก็
เป็นเพลงหรือเป็นหนังอะไร
นั่นแหละ
ติดตามครับผม
อันนี้เพิ่ง EP แรกเนาะแล้วก็ มี EP ต่อไปแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครั
ย
บ